สวัสดีครับ มาดื่มชากันครับ วันนี้ที่ใส่หูฟังเนี่ย เนื่องจาก มีหลายท่านบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงพูด นะครับ ลองดูครับ ดื่มชากันนะครับ การรินชาเนี่ยนะครับ ผู้รู้ท่านบอกว่า ไม่ควร ยกแขนเนี่ย สูงเกินไป เช่นสูงเกินไปขนาดนี้เลย ควรยก ประมาณนี้ครับ แล้วมือที่คว่ำจอกชาเนี่ยให้คว่ำปั้นชา นะครับ ให้คว่ำปั้นชาอย่างเงี้ยครับ มันมีเทคนิคการชงชามากมายเลยครับ ทีนี้พูดถึง น้ำชาไปแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ ขอดื่มก่อน เมื่อวานเนี่ย พูดถึง ชา ที่กวนอิมสด ที่ร้าน ภัตตาคารจีนในหาดใหญ่ไปแล้ว เมื่อพูดถึงหาดใหญ่ไปแล้วสิ่งที่อดจะพูดถึงไม่ได้คืออาหาร ด้วยว่าผมไปหาดใหญ่บ่อยมาก เนื่องจากแม่ยายเนี่ยท่านเป็นคนหาดใหญ่ และก็เมียผมก็ เกิดที่นั่น ไปหาดใหญ่บ่อยๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมได้เจอนอกจากภัตตาคารดีๆนอกจากภัตตาคารดังๆไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ร้านอาหารที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับ อาหารอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะคล้ายกับภูเก็ตมากเลย ไอ้ที่หาดใหญ่เนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับ เขาเรียกหูแชร์ ถ้าเป็นช่วงกินผักก็จะมีอาหารชนิดนั้น เรียกว่าช่ายแชร์ ซึ่งจะไม่มีไข่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์หรือ ส่วนที่เป็นสัตว์เลย ส่วนที่หาดใหญ่เนี่ยที่นั่นเขาเรียกเต่ากัว เต่ากัวที่หาดใหญ่นะครับ จะมี กุ้งชุบแป้งทอดจะมีหูหมูด้วยครับ ในเต่ากัวของหาดใหญ่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ที่หาดใหญ่นี่นะครับ วิธีการกินของเขาเนี่ย ของคนเมืองหาดใหญ่เนี่ย ช่วงเช้าเช้าเขามักจะทาน เป็นก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่ผมอยากจะแนะนำที่หาดใหญ่ก็คือ มันมีหลายร้านนะครับ แต่ร้านหนึ่งที่ผมอยากแนะนำคือ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหัวล้านครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนศรีนครินทร์ครับ เป็นร้านเก่าแก่โบราณ ซึ่งเปิดมานานแล้วนะครับ ลองไปทานดูนะครับแล้วท่านจะติดใจ แล้วที่นู่นเนี่ย เนื่องจากอาหารหลายอย่างเนี่ยที่เป็นอาหารเก่าแก่ ซึ่งนับวันเนี่ย มันจะเริ่มสูญหายไปเหมือนกับอาหารภูเก็ตเราเนี่ยแหละครับ เนื่องจากการทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยสักหน่อย อีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำคือร้านก๋วยจั๊บอาซิม อันเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่ผมทานตั้งแต่สมัยอาซิมยังอยู่นะครับ เป็นร้านเล็กๆรสชาติก็แบบดั้งเดิมโบราณนะครับเขาหั่นทุกอย่างได้บางมากๆเดี๋ยววันหน้า ค่อยมาคุยกันใหม่เนื่องจาก